อร่อยไหมลูก น้องปิ่มปีมอร่อยไหมคะ นี่ไงอันนี้อะไรเนี่ยเอา ไหนให้ยายกินหน่อยมา ไหนขอยายกินหน่อย มา ไหนยายชิมนี้เนี่ย น้องปีก ให้ยายชิมดูซิมันอร่อยไหมคะ ป๊าด สองไม้สองมือไม่ให้ยายกินเลยค่ะ ชิยายไปหนายุดอกไหนให้ยายกินนี้นะ อืม ยายกินได้ไหม เอา ฉันได้กินบ้าละมือนี่นี่ให้ยายกินอันนี้หน่อยนะ กินได้ไหม กินหน่อยนะ นี่นี่ยายจะยายกินได้ไหมเนี่ยกินแล้วนะยายกินนะ โอ้ย ปวด ไหนอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก โอ้ยกินไม่พูดไม่จาเลยค่ะถ้าได้กินนี่นั่งนะคะ แต่ถ้ากินอิ่มเมื่อไหร่คือวิ่งค่ะ สายฝอนะคะ มึงจิล่ะ ป๊าดน้องมี โอ้ตั้งอกตั้งใจไหนล่ะเอาขนมเอานมนี่เอานมไหมเอานมไหมน่ะ นั่นน่ะเอานมมานม ห่วย นั่นน่ะนมอ่ะน้อง น้อง น้องนม หันก่อนนมเอาก่อนนี่